สวัสดีครับ คลิปนี้เซลบิ๊กจะมารีวิวในส่วนของตัวฟิล์ม cardinal tuxedo S นะครับ บานหน้าลูกค้าติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็รอบคันบวกกับหลังคาซันรูฟเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารอบๆคันความเข้มจะเป็นประมาณไหนนะครับ รอบคันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างดีเลยครับ มองไม่เห็นด้านในเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ ในส่วนของด้านในนะครับ บานหน้าความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองจากด้านในก็ค่อนข้างที่จะเห็นทัศนวิสัยค่อนข้างดีครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหลังคากระจก คันนี้ก็ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะรีวิวประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลบิ๊กด้วยนะครับ